กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ ผมจะมาสอนทำ สัตว์เลี้ยงฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับผมทำได้ตั้งแต่ตอนเลเวล1เลยนะครับผม ก็คือ น้องชนชนของเรา เพื่อทำไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาที่ผู้เลี้ยงดูนะครับผม รายชื่อภารกิจ ชนชนน้อยผู้น่ารักเราก็รับ quest ไป ออกตามหาไข่ของชนชนนะครับ ไข่ของชนชนนะครับ จะอยู่บริเวณซ้ายบนนะครับผมที่เป็นจุดสีแดงๆนี้นะครับ เราเอาเมาส์ชี้ไปก็จะขึ้นว่าไข่ของนะครับ นี่คือไข่ของชนชนเราไปเอากันเลยครับ นี่นะครับผม ไข่สีฟ้าๆนี่ครับแล้วก็กดคุยกับไข่เลย เก็บไข่ครับ แล้วก็ต้องกลับไปหา ผู้ดูแลนะครับผมก็คือคนที่เรารับ quest มาเมื่อกี้ แล้วก็มาส่ง quest นะครับ ต่อไปเขาจะให้เราไปหาของ นี่นะครับผมกระถางชนชน1อัน หาจากชนชนยักษ์นะครับ แล้วก็แมมแมมปุ๋ยจากแมมแมม5อัน แล้วก็น้ำแห่งชีวิตโคยันเท5อันนะครับผมอยู่ในแมปนันจูนี้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ นี่นะครับผม เจ้า แมมแมมแล้วก็ตีหาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็หาปุ๋ยจากแมมแมมครบแล้ว5ชิ้น ต่อไปเราไปที่ โคยันเทเลยนะครับ ตัวที่เป็นเหมือนหอยทากครับ เราหาแมมแมมจากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินไป นี่นะครับ โคยันเท คนนี้เขาก็น่าจะมาทำ quest เหมือนกัน นี่นะครับ กระถางของชนชน พอดีมันวิ่งเข้ามาแล้วตีแล้วก็ได้ quest เลย กระถางของชนชนหาจากชนชนยักษ์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราหา น้ำจาก โคยเทต่อ ตอนนี้นะครับเราก็หา quest เสร็จแล้ว แล้วก็ต้องกลับไปหาผู้เลี้ยงดูที่นันจูนะครับผม พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest ส่งส่วนประกอบนะครับ แล้วเราก็ คุย quest อีกครั้งแล้วเราก็จะได้รับไข่ชนชนมานะครับผม น้องก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม น่ารักเชียวแต่โตมาก็ไม่ค่อยน่ารักแล้วครับ แต่มันค่อนข้างเก่ง เพิ่ม status ทั้งหมด5นะครับ แล้วก็เพิ่มหลบหลีก 3% นะครับผม ตอนโตแล้วก็จะโหดกว่านี้อีกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ